พอพูดจบชายหนุ่มทั้งคู่ก็กอดจูบกันอย่างดูดดื่มต่อหน้าอบิเกล เธอคิดมาตลอดว่าอีกฝ่ายหลงรักตัวเองจนโงหัวไม่ขึ้นสีหน้าของเธอตอนนี้คงตกใจอย่างปิดไม่มิด
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
สาวสวยกรีดร้องและพยายามดิ้นให้ตนเองหลุดจากพันธนาการ
ถึงเวลาแล้วล่ะ
บ๊อบบี้พูดพลางส่งสัญญาณให้กับเลียม พวกเขาแยกย้ายกันมุ่งตรงเข้าป่าไปคนละทิศทางปล่อยทิ้งให้หญิงสาวอยู่เพียงลำพังท่ามกลางค่ำคืนที่หนาวเหน็บและเงียบเชียบอบิเกลเริ่มอ่อนแรงจากการพยายามดิ้นให้หลุดจากเก้าอี้นานเกือบชั่วโมง แต่เมื่อสายตาที่โรยรากระพริบลงครั้งหนึ่ง พลันก็มีร่างเงาของใครบางคนมาปรากฏอยู่ตรงหน้า เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเห็นเป็นชายร่างผอมสูงแม้จะยืนย้อนแสงจากกองไฟแต่ก็พอเห็นได้ว่าชายผู้นี้มีผิวที่ขาวซีดกว่าคนทั่วไป เขาเดินตรงมาทางอบิเกล เผยให้เห็นว่าในมือทั้งคู่ของเขานั้นถือใบมีดยาวสะท้อนแสงของกองไฟ ใบหน้านั้นเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นมันถูกละเลงด้วยสีให้เป็นรูปกะโหลก หลังจากนั้นเขาจึงอ้อมมาทางด้านหลังของเธอ แม้มองไม่เห็นแต่หญิงสาวก็รับรู้ได้ถึงแรงอาฆาตและคมมีดที่ง้างออกอบิเกลพยายามดิ้นรนแค่ไหนก็ไม่เกิดผลทำได้แต่ภาวนาและหลับตาปีลงด้วยความหวาดกลัว